เฮ้ย นี่ใบอนุญาตขับขี่หมดอายุตั้งแต่เดือนมิย64แล้วเหรอเนี่ย ว่าแต่ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะไปต่อใบอนุญาตขับขี่ที่ขนส่งไปได้หรือเปล่านะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโอห์ม ลอว์ คอกฎหมาย The New Gen นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมีใครเจอปัญหาแบบเอ่ยไหมคะ ใบอนุญาตขับขี่หมดอายุเสร็จแล้ว แต่ช่วงนี้มีโควิดแล้วเราจะสามารถไปต่อใบอนุญาตขับขี่ที่ขนส่งได้หรือเปล่า เมื่อไม่นานมานี้นะคะท่านน่าจะได้ทราบข่าวใช่ไหมคะว่าทางกรมการขนส่งค่ะได้ขยายกำหนดระยะเวลานะคะสำหรับท่านใดที่ใบอนุญาตขับขี่หมดอายุแล้วเนี่ยก็ผ่อนปรนให้สามารถใช้ใบอนุญาตขับขี่ที่หมดอายุนั้นได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ดีสำหรับใครนะคะที่ประสงค์อยากจะต่อใบอนุญาตขับขี่ช่วงนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถไปดำเนินการที่ขนส่งได้ แต่เขาเปิดโอกาสนะคะให้เราสามารถทำการอบรมออนไลน์ได้ และถ้าสำหรับใครค่ะสนใจที่อยากจะอบรมออนไลน์ในการต่อใบอนุญาตขับขี่ก็สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้ท่านเข้าไปที่ www.dlt-elearning.com ค่ะของกรมการขนส่งทางบกค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกหัวข้อลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้าสู่ระบบเป็นครั้งแรก และหลังจากนั้นค่ะก็ให้ท่านนะคะกรอกข้อมูลทุกอย่างให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะคะเบอร์โทรศัพท์ตลอดจนถึงวันเดือนปีเกิดของท่านนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนที่3นะคะให้ท่านทำการเลือกค่ะหัวข้อในการที่ท่านจะอบรมนะคะว่าท่านเนี่ยจะอบรมประเภทของใบอนุญาตขับขี่ประเภทใดยกตัวอย่างเช่นค่ะท่านอาจจะเลือกนะคะทำการอบรมใบอนุญาตขับขี่ค่ะส่วนบุคคลก็ให้ท่านคลิกเลือกตัวนั้นนะคะ และหลังจากนั้นถัดไปค่ะก็ให้ท่านทำแบบทดสอบก่อนอบรมซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด3ข้อค่ะ สำหรับขั้นตอนที่4ค่ะหลังจากที่ท่านนะคะได้ทำแบบทดสอบก่อนอบรมแล้วค่ะมาถึงขั้นตอนนี้ท่านจะต้องตั้งใจฟังการอบรมผ่านวิดีโอให้ครบแล้วก็จบนะคะซึ่งระยะเวลาของวิดีโอเนี่ยจะมีทั้ง1ชั่วโมงก็ดี2ชั่วโมงก็ดีและก็3ชั่วโมงค่ะซึ่งขึ้นอยู่กับประเภทใบอนุญาตขับขี่ที่ท่านเลือกฝึกอบรมนะคะและเตือนไว้นิดนึงนะคะเมื่อท่านเริ่มดูวิดีโอแล้วเนี่ยต้องดูให้จบค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่ออกจากหน้านี้ปุ๊บวิดีโอจะเริ่มต้นใหม่ดังนั้นแล้วตลอดระยะเวลาในการอบรมก็พยายามเลือกช่วงเวลาที่ท่านสะดวกนะคะสำหรับขั้นตอนที่5ค่ะเมื่อท่านนะคะฟังการอบรมจบแล้วเรียบร้อยก็ให้ท่านค่ะทำแบบทดสอบค่ะหลังจากการอบรมนั่นเองและก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ข้อเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายค่ะหลังจากที่ท่านนะคะทำแบบทดสอบหลังจากฝึกอบรมเสร็จแล้ว3ข้อใช่ไหมคะก็ให้ท่านค่ะแคปหน้าจอเอาไว้ซึ่งหน้าจอก็จะ pop up คำว่าท่านผ่านการอบรมแล้วนั่นเองค่ะให้ท่าน save นะคะผลของการอบรมนี้ไว้ค่ะเพื่อเป็นหลักฐานในการที่ท่านค่ะจะไปดำเนินการต่อที่ขนส่งนั่นก็คือดำเนินการต่อใบอนุญาตขับขี่นั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่ท่านค่ะจะไปดำเนินการต่อที่ขนส่งได้นั้นค่ะ แนะนำว่าท่านควรที่จะไปจองคิวในระบบไว้ก่อน ซึ่งวิธีการจองคิวเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมในขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับวิธีการจองคิวนะคะ เพื่อเข้ารับบริการที่ขนส่งมีลำดับดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับที่ 1 นะคะ ให้ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า DLT Smart Queue ค่ะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ เมื่อท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านเข้าไปลงทะเบียนข้อมูลต่างๆของท่านค่ะ และนะคะท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะระบุตัวตนของท่าน โดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนหรือพาสปอร์ตค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อท่านค่ะเข้าสู่ระบบได้แล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวของท่าน แล้วก็มี password อะไรเรียบร้อยแล้วค่ะลำดับต่อไปค่ะ ให้ท่านทำการเลือกขนส่งนะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือขนส่งที่ท่านสะดวกจะเข้ารับการบริการนั่นเองค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ท่านเลือกนะคะ หัวข้อที่ท่านจะเข้ารับการบริการค่ะ โดยเลือกงานใบอนุญาตนะคะ เลือกงานใบอนุญาตค่ะ และถึงตอนนี้นะคะ ท่านจะต้องทำหน้าที่ในการเลือกประเภทค่ะว่าท่านจะต่อใบอนุญาตแบบไหน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าท่านจะต่อใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ประเภทที่บอกว่าต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปี ในกรณีที่ใบอนุญาตขับขี่เดิมของท่านเนี่ยยังสิ้นอายุไม่เกิน 1 ปี และตัวท่านเองค่ะ ก็ผ่านการอบรมในระบบออนไลน์มาแล้วอย่างที่เรากล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คลิกเลือกตัวนี้ไปได้เลยค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ ให้ท่านเลือกวันเวลาที่ท่านสะดวกนะคะ ที่จะเข้ารับบริการค่ะ เมื่อท่านเลือกอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ระบบจะ pop up เป็น QR code ชื่อสกุลของท่าน เวลาที่ท่านจะเข้ารับการบริการ แล้วก็ประเภทใบอนุญาตขับขี่ที่ท่านประสงค์ที่จะต่อค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท่านอย่าลืมแคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ เพราะเวลาที่ท่านจะต้องไปดำเนินการต่อใบอนุญาตที่ขนส่งต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วยและนอกจากนี้นะคะ ท่านอย่าลืมเตรียมเอกสารสำคัญดังต่อไปนี้ไปด้วยค่ะ 1 นั่นก็คือใบรับรองแพทย์ค่ะ 2 นั่นก็คือใบอนุญาตขับขี่เดิมของท่านที่หมดอายุแล้วนะคะ และ 3 นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของท่านตัวจริงนะคะ อย่างนี้ค่ะ มีครบทุกอย่างแล้ว เมื่อขนส่งเปิดให้บริการก็สามารถไปดำเนินการต่อใบอนุญาตขับขี่ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในรายการโอห์ม ลอว์ คอกฎหมาย The New Gen ทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นแบบนี้ แล้วอย่าลืมนะ ถ้าใครเนี่ยใบอนุญาตหมดอายุใช้ได้เลยค่ะ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม พศ 2564 หรือเว้นแต่จะมีประกาศเปลี่ยนแปลงก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ